วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งทางโรงเรียนบ้านทุ่มเขาก็จัดกินเลี้ยงนะครับผมจัดโต๊ะจีนนะครับ เพื่อหาเงินสร้างอาคารใหม่ให้น้องๆ ได้เรียนหนังสือนะครับอายีก็เป็นศิษย์เก่าจากที่นี่นะครับ ก็เลยซื้อบัตรมาเพื่อจะเจอเพื่อนๆและได้สังสรรค์กับเพื่อนๆนะครับ งานนี้ก็ถ่ายรูป พยายามถ่ายรูปกับเพื่อนๆทุกคนนั้นให้ครบกับทุกท่านเลยนะครับผมเพื่อเก็บเป็นภาพความประทับใจไว้อีกยาวนานเลยนะครับผมเพราะว่าโรงเรียนนั้นไม่ได้จัดบ่อยๆนะครับ งานแบบนี้นะครับ เพื่อนๆของอาหยีรุ่นประถมนะครับ แต่ละท่านก็ยังเอ่อไม่แก่เลยนะครับ ก็ยังสวยๆหนุ่มๆกันทุกท่านนะครับผม <laughs> เสียดายครับที่ไม่ได้มากันทุกท่านนะครับผมก็คงจะติดภารกิจนะครับ แต่อย่างน้อยมาเยอะขนาดนี้ก็โอเคแล้วครับ ฮ่า นานๆจะเจอเพื่อนทีนะครับ ปกติอาหยีก็อยู่แต่กับแมวนะครับ <laughs> ทุกคนก็ดูสนุกสนานมากเลยนะครับผม ยังไงอาหยีก็ ขออวยพรให้สุขสันต์วันสงกรานต์ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เพื่อนๆทุกๆท่าน